ตาแฮก คือผีไร่ผีนา ทำหน้าที่เฝ้าที่นา ปกปักรักษา ดูแลข้าวกล้าให้อุดมสมบูรณ์ และมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง คือเป็นเนินไม่ให้น้ำท่วมถึง และมีที่พำนัก คือศาลที่มีเสาเดียว และมุงด้วยปี๊บเก่าๆ ตีโค้งเป็นหลังคา มีบันไดพาดไว้ การตั้งศาลก็ต้องเลือกให้ศาลอยู่ใต้ต้นคูน เพราะมีความเชื่อว่าจะค้ำคูณ จึงเป็นที่มาของคำว่าโพนตาแฮก หรือโพนผีตาแฮก การปลูกข้าวในยุคสมัยต่างๆ ตามแบบแผนวิถีชีวิตของคนไทย มุ่งปลูกข้าวเพื่อบริโภคเป็นหลัก เหลือบริโภคก็เก็บไว้ในยุ้งฉาง จะนำไปแลกเปลี่ยนกับปัจจัยอื่นๆบ้างก็เฉพาะสิ่งที่จำเป็นจริงๆ ทั้งนี้ เพราะคนไทยเชื่อว่าข้าวเป็นสิ่งที่มีบุญคุณ มีจิตวิญญาณ มีเทพธิดาชื่อแม่โพสพประจำอยู่ในท้องถิ่น บางแห่งเรียกว่านางโคศก หรือแม่โคศก เชื่อกันว่านางมีอิทธิฤทธิ์สามารถดลบันดาลความสมบูรณ์พูนสุขแก่ผู้ปฏิบัติชอบต่อนางได้ และถ้าปฏิบัติไม่ดีจะได้ผลตรงข้าม ในอดีตหลังการเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแต่ละปี ชาวนาจึงต้องจัดพิธีบายศรีสู่ขวัญให้นาง และปฏิบัติต่อนางอย่างเคารพนอบน้อม การเลี้ยงผีตาแฮก เลี้ยงสองครั้ง คือ หนึ่ง เลี้ยงก่อนการปักดำ สอง เลี้ยงหลังการเก็บเกี่ยว สิ่งที่จะนำไปเลี้ยง หรือเซ่นไหว้ มีดังนี้ หนึ่ง เหล้าหนึ่งขวด สอง ไก่ต้มสุกพร้อมเครื่องในหนึ่งตัว สาม ดอกไม้ธูปเทียน หมาก พลู บุหรี่ สี่ น้ำหนึ่งขวด แก้วสองใบ ห้า กระติบข้าวหนึ่งกระติบ เมื่อเตรียมสิ่งที่จะเลี้ยงไว้เรียบร้อยแล้ว เอาใส่ตะกร้านำไปในที่ที่เป็นที่อยู่ของผีตาแฮก แล้วจัดแต่งสำรับที่นำมาจัดใส่ถาด เหล้าเปิดฝา กระติบข้าวเหนียวเปิดออก น้ำและเหล้ารินใส่แก้วคนละใบ จุดเทียนตั้งไว้พร้อมกับกล่าวเชิญชวนให้ผีตาแฮกมารับ หรือมากินของเซ่นไหว้ที่นำมาพร้อมกับการบนบาน ให้ข้าวกล้าในนาของตนอุดมสมบูรณ์ ถ้าหากเลี้ยงหรือเซ่นไหว้หลังการทำนา ก็จะเป็นการกล่าวคำขอบคุณผีตาแฮกที่ทำให้การทำนาประสบผลสำเร็จด้วยดี กะเวลาพอประมาณก็นำสำรับที่เตรียมไปเลี้ยงคนในครอบครัวที่ไปเลี้ยงผีตาแฮกด้วยก็เป็นอันเสร็จพิธี